วันนี้เราก็มาเรียนในรายวิชาปรมัตถธรรมเป็นตอนที่3นะครับ สำหรับรายวิชาปรมัตถธรรมนี้นะครับตอนนี้บรรยายเป็นครั้งที่3แล้วนะ ครั้งที่1ก็ได้อธิบายรายละเอียดของเนื้อหารายวิชานี้ให้ฟัง ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างหลักๆก็คือเราจะเรียนปรมัตถธรรม4ซึ่งเป็นอัฏฐะ ในพระอภิธรรมเป็นเบื้องต้น จิตเจตสิกรูปนิพพานแล้วก็สงเคราะห์หรือเชื่อมโยงไปสู่วิปัสสนาภูมิ6ก็คือขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22สัจจะ4และปฏิจจสมุปบาทนะเพื่อประโยชน์ในการนำไปพิจารณาปฏิบัติทางด้านวิปัสสนาต่อไปนะครับ วันนี้มาเรียนครั้งที่3ก็จะได้อธิบายปรมัตถธรรมให้มีความละเอียดแล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงประกอบยิ่งขึ้นเพื่อท่านนิสิตจะได้เป็นตัวอย่างในการนำไปศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาระดับบัณฑิตศึกษานี่จะต้องมีเรื่องของการอ้างอิงเอกสารต่างๆมี คำอธิบายอะไรก็ต้องบอกว่าเอามาจากคัมภีร์ไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในการบรรยายนี่แหละนะทำแค่บางส่วนนะอย่างนี้นะครับท่านนิสิตก็ดูตัวอย่างแล้วก็จะได้เรียกว่ารู้จักคุ้นเคยกับการค้นคว้าคัมภีร์ต่อไปนะครับ เอาละเราก็มาดู ทุกท่านคงเจอคาถานี้แล้วคงท่องกันได้นะ ตัทธวุตตาภิธัมมัฏฐาจตุธาปรมัตถโตจิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานมิติสัพพถานะ คำแปลก็อย่างที่ผมเคยแปลให้นะ ก็คือแปลว่า ตัทธะ ตัทธะในที่นี้ก็คือในอภิธรรม7คัมภีร์นั้น วุตตาภิธัมมัฏฐาวุตตะวุตตา นะ บวกกับอภิธรรมมัฏฐา นะครับ อภิธรรมมัฏฐาอัฏฐะแห่งพระอภิธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้วใน อภิธรรมทั้ง7คัมภีร์นั้นมีธรรมสังคณีเป็นต้นนั้น ว่าโดยปรมัตถ์แล้วมีอยู่4อย่างโดยประการทั้งปวง จตุธามี4อย่างปรมัตถโตโดยปรมัตถ์ สัพพทาสัพพถา โดยประการทั้งปวงมีอยู่4ประการได้แก่ 1 จิต 2 เจตสิก 3 รูป 4 นิพพานนะ จิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานังนะครับอันนี้ก็คือ ปรมัตถธรรมทั้ง4นะครับ ทีนี้คำว่าปรมัตถะปรมัตถโตในที่นี้นะครับอันนี้จะพูดโดยปรมัตถ์นะครับหมายความว่าสัจจะตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นนะครับพระองค์ทรงแสดงว่ามันมีสัจจะอยู่2ระดับหรือว่า2ชนิดด้วยกันนะครับนะมีสัจจะอยู่2ชนิดนะสัจจะ2อย่าง สัจจะสอง นะ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพวกเราต้องรู้จักอันนี้สัจจะสองอย่างที่หนึ่งก็คือ สัมมติสัจจะ นะครับ สัมมติสัจจะ สังก็คือพร้อมกันตกลงกันมติแปลว่าความรู้ความรู้พร้อมกันการตกลงกันสัจจะเหมือนกันเป็นความจริงเหมือนกันแต่เป็นความจริงที่ตกลงกันอย่างเช่นพระภิกษุเข้าไปบวชตามวินัย ในพระพุทธศาสนามีการสวดนั่นสวดนี่เรียบร้อยยติจตุตกรรมวาจาแล้วก็เป็นพระส่วนญาติโยมก็ไม่ได้บวชก็เป็นโยมไปเป็นพระเป็นโยมนะเป็นพระก็เป็นสัมมติเป็นสัจจะเลยนะโยมก็เป็นสัมมติเหมือนกันนะ คนใดที่ให้กำเนิดก็เป็นคุณพ่อคุณแม่คนใดที่มาเกิดเป็นลูกของเขานะจริงๆก็มาตามกรรมของตนนั่นแหละนะกรรมได้ประมวลมาเขาก็ไม่ได้เชิญมา ก็มาซะแล้วเขาไม่ได้เชิญไปก็ตายจากเขาไปซะแล้วเนี่ยนะครับก็เรียกว่าลูกเนี่ย นี่เรียกว่าสัมมติสัจจะก็เป็นจริงเหมือนกันนะครับ อย่างที่สองระดับที่สองนะครับเรียกว่าปรมัตถสัจจะ ปรมัตถสัจจะ ความจริงในระดับปรมัตถะนะครับความจริงระดับสูงสุดยอดสุดหรือว่าความจริงที่เป็นอารมณ์เป็นโคจรของปัญญาระดับสูงสุดระดับยอดสุดนะ คำว่าปรมัตถ์นี้นะครับก็มีความหมายอยู่2ประการอย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังแล้วนะก็นำมาจากคำอธิบายของคัมภีร์อภิธรรมมัตถวิภาวนีฎีกานั่นเองนะครับคัมภีร์อภิธรรมมัตถสังหานี่เขาเป็นชั้นอรรถกถาเขาก็จะมีคำอธิบายคือฎีกานะครับนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเล็กน้อยนะครับ ท่านนิสิตจะได้รู้จักที่มาบ้างตามสมควรนะครับนี่เห็นไหม คำว่าปรโมอุตตโมอวิปริโตอัตโถ นะครับเนี่ยปรมัตถ์เนี่ยความหมายที่1นะครับก็คือคำว่า ปรมะบวกกับอัตถะปรโมบวกกับอัตโถซึ่งปรโมนี่มีความหมายเท่ากับอุตตโมแปลว่าสูงสุด อุตตโมคำว่าสูงสุดนี้ก็คืออวิปริโตก็คือไม่วิปริตไม่เปลี่ยนไม่ผิดไม่เพี้ยนนั่นเองนะครับนี่คือความหมายที่1ความหมายที่2นะครับก็คือความหมายว่า ปรมัสสะวาอุตตมัสสะญาณสะอัตโถโคจโรอัตถะหรือตัวสภาวะที่เป็นโคจรแห่งญาณระดับปรมัตถ์นะปรมัตถ์ในที่นี้เป็นญาณ คำว่าญาณระดับปรมัตถ์ก็คือญาณระดับสูงสุดได้แก่วิปัสสนา กับมรรคนั่นเองนะครับเนี่ยความหมายก็เลยมี2แบบนะปรมัตถะเนี่ยก็กล่าวถึงตัวมันเองเลยก็คือเป็น สภาวะที่มีอัตถะที่ไม่วิปริตไม่ผิดไม่เพี้ยนไปจากนี้นะครับแล้วก็ความหมายที่2ก็คือมีลักษณะที่เป็นอารมณ์เป็นโคจรแห่งญาณที่เป็น ระดับสูงสุดยอดสุดได้นะครับอย่างนี้ทำนองนี้นี่คือความหมายของ ปรมัตถะ มีอัตถะอย่างสูงสุดยอดสุดหรือว่าเป็นอารมณ์ของปัญญาระดับสูงสุดยอดสุดนะครับ ทีนี้คำว่าอัตถะอัตถะหรือลักษณะเนี่ยนะครับในที่นี้นะอัตถะในที่นี้ก็คือลักษณะ เนี่ยมันก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกัน ลักษณะอย่างที่1เขาเรียกว่าสภาวะลักษณะ ลักษณะที่เป็นสภาวะ เฉพาะตัวเฉพาะตัวของเขาหรือเรียกว่าปัจจัตตลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะลักษณะเฉพาะตนเฉพาะตนเฉพาะตัวเฉพาะตัวนะครับอย่างเช่นเวทนามีลักษณะเสวยซึ่งอารมณ์ รูปมีลักษณะ ที่ แตกสลายได้ด้วยวิโรธิปัจจัยต่างๆจิตมีลักษณะรู้ซึ่งอารมณ์เนี่ยอย่างนี้เรียกว่า สภาวะลักษณะ อย่างที่สองนะครับก็คือสามัญญลักษณะ สามัญญลักษณะ นะลักษณะสามัญเหมือนกัน ทุกๆสภาวะนี้จะมีสามัญญะเหมือนกันก็จะมีอยู่3อย่างก็คืออนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะ แล้วก็อนัตตลักษณะ อย่างนี้นะครับนะ ส่วนปัจจัตตลักษณะก็จะมีเยอะนะครับตามสภาวะนั่นเองโดยจิตนี่ก็มีลักษณะเดียวนิพพานก็มีลักษณะเดียว นะเจตสิกมี52ลักษณะอย่างนี้รูปก็มีลักษณะตัวหลักของมันก็มี18รูปนะส่วนนอกนั้นมันไม่มีสภาวะเป็นของตัวเองอาศัยแอบอยู่กับคนอื่นเขานะอันนั้นเรียกว่าสภาวะลักษณะเห็นไหมมีเยอะนะครับตามจำนวนของจิตเจตสิกรูปนั่นเองแต่ต้องดูว่าเขามีลักษณะ ได้ประมาณไหนถ้าเจตสิกนี่มีลักษณะครบ52เลยจิตมีลักษณะเดียวคือรู้ซึ่งอารมณ์ ส่วนรูปมันมี28ก็จริงแต่ว่ามันมีสภาวะรูปกับอสภาวะรูปสภาวะรูปมันมี18รูปนิพพานก็มีลักษณะเดียวอย่างนี้นะครับส่วนสามัญญลักษณะก็มี3อยู่แล้วเนี่ยตามนี้เลยนะครับเราก็เลยเรียกว่า ลักขณตยะหรือไตรลักษณ์นั่นเองนะภาษาไทยเราก็ไตรลักษณ์ลักษณะ3นะครับติลักษณะ นะครับอย่างนี้ นี่คือ ปรมัตถสัจจะนะมีสภาวะลักษณะแล้วก็สามัญญลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ เราย้อนกลับมาที่ ปรมัตถธรรมทั้ง4จิตเจตสิกรูปแล้วก็นิพพานนะครับซึ่งจิตเจตสิกรูปนี้นะครับนะ ก็จัดหมวดหมู่ลงเป็นสังขารเป็นสภาวะที่มีปัจจัยปรุงแต่งนะครับหรือเป็นสังคตะอย่างนี้ก็ได้นะเป็นธรรมชนิดที่เป็นสังคตะธรรมนะเป็นธรรมเหมือนกันแต่เป็นชนิดที่เป็นสังคตะคือ ต้องมีเงื่อนไขปัจจัยปรุงแต่งจึงจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นของที่ต้องหมดไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ส่วนนิพพานก็ตรงกันข้ามนะครับนิพพานนี่ก็เป็นวิสังขาร เป็นอสังขตะอย่างนี้นะ ฉะนั้นเมื่อว่าโดยธรรมทั้งหมดทั้งปวงแล้วนะครับก็มีสังขารกับนิพพานเท่านั้นเองหรือสังขตธรรมกับอสังขตธรรมนั่นเองอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าเราก็สบายแล้วสบายนะสามารถที่จะ ประกอบเนื้อความลงไปในพระพุทธพจน์ต่างๆได้สะดวกเป็นเบื้องต้นเดี๋ยวพอรายละเอียดเราค่อยอธิบายเพิ่มเติมต่อไป เหมือนกับบทที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะที่บทแสดงถึงความเป็นจริงของ สังขารและก็ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง นะก็คือบทว่า สัพเบสังขารา อนิจจาอย่างนี้นะครับเราก็ได้ยินบ่อยๆสัพเบ สังขารา ดุกขา สัพเบ ธัมมา อนัตตา เมื่อเราได้รู้จักเนื้อความโดยย่อแห่งอภิธรรมดังนี้แล้วนะครับก็สามารถใช้หลักของปรมัตถธรรมประกอบความเข้าไปได้ สังขาราในที่นี้นะครับก็คือ จิต เจตสิก แล้วก็รูปทั้งหมดนั่นเองเป็นสังขารนะจิตเจตสิกรูปทั้งหมดไม่เที่ยงจิตเจตสิกรูปทั้งหมดเป็นทุกข์นะซึ่งจิตเจตสิกรูปทั้งหมดนี้ก็คือถ้าเอามาจัดหมวดหมู่ก็เป็นขันธ์ห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนธรรมานี้นะครับก็คือทั้งหมดเลยจิตด้วย เจตสิกด้วยนะครับ รูปแล้วก็นิพพานมีเท่านี้ไม่เกินนี้นะครับไม่เคยมี ตัวตนไม่เคยมีอัตตาอะไรที่ไหนนะครับอนัตตาก็มาจากคำว่านะ บวกกับอัตตาแปลว่าไม่เป็นตนไม่เป็นตัวหรือนัตถิ กับอัตตาไม่มีตัวไม่มีตนนะใช้ได้ทั้งสองคำนะอนัตตานี้ไม่ได้เป็นนะ ไม่เป็นหรือไม่มีไม่เป็นอัตตาไม่มีอัตตาอย่างนี้นะครับนี่นะคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆนี่นะ นี่คาถาสังคหะ นะครับที่ ได้เรียนผ่านมาแล้ววันนี้อธิบายเพิ่มเติมท่านนิสิตก็จะได้เข้าใจความหมายที่สมบูรณ์ต่อไปนะครับ